เสียงตะโกนของวันโพจุนทำให้ทั้งครอบครัวเฟยระเบิด ในขั้นต้นพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมคฤหาสน์ของเฟย ซึ่งไม่มีไฟฟ้าใช้มานานกว่า10 ปี จู่ๆไฟฟ้าก็ดับ หลังจากได้ยินเสียงตะโกนของแวนโพจุนพวกเขาตระหนักว่าครอบครัวเฟยตกเป็นเป้าหมายของวันลองพาเลสแล้ว ยิ่งกว่านั้นสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็คือคราวนี้ แม้แต่วันโพจันผู้โด่งดังเจ้าแห่งวังว่านหลงก็มาด้วยตนเอง รู้สึกเหมือนกับว่าวังว่านหลงกำลังจะต่อสู้กับตระกูลเฟยจนตาย สิ่งที่พวกเขาคาดไม่ถึงก็คือว่าว่านโพจุนครั้งนี้ไม่ได้พูดถึงศิลปะการต่อสู้เลย ไม่เพียงแต่เขาจะจัดการกับบอดี้การ์ดของพวกเขาเท่านั้น แต่เขายังพูดออกมาแม้แต่สมาชิกในครอบครัวของพวกเขาด้วย จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ก็สลายไปโดยสิ้นเชิง เมื่อได้ยินเช่นนี้เฟยซานไห่ก็ตัวสั่นด้วยความตกใจ เขาพูดด้วยความตื่นตระหนก วังว่านหลง เรารุกรานวังว่านหลงเมื่อใด เฟยกวยบินกล่าวด้วยความสยองขวัญ พ่อ วังว่านลองจะถูกจ้างโดยคุณปู่หรือไม่ เป็นไปได้ยังไง เฟยซานไห่ส่ายหัวแล้วพูดว่า อย่าพูดว่าชายชราคนนี้ไม่มีเงิน ต่อให้มีเงินเขาจ้างวานโพจุนไม่ได้แม้ว่าจะเป็นลูกค้ารายใหญ่ก็ตาม คือคนอื่นๆในวังว่านหลงที่รับงาน วันโพจันเลิกทำเพื่อคนอื่นด้วยตัวเองนานแล้ว เฟยกวยบินตื่นตระหนกจนตายและโพล่งออกมา ตามที่คุณพูดเรารุกรานวันลองฮอลในทางใดทางหนึ่งหรือไม่ เฟยซานไห่ตัวสั่น ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เฟยเสวี่ยปินรีบถาม พ่อครับพ่อจะไปที่ศูนย์พักพิงฉุกเฉินไหม ถ้าทหารและทหารพังนับหมื่นคนเข้ามา พวกเราก็วิ่งไม่ได้แม้ว่าเราต้องการ เฟยซานไห่พูดด้วยใบหน้าขมขื่นว่า ไปซ่อนตัวในศูนย์พักพิงฉุกเฉินไปเพื่ออะไร วันโพจันพาคนไปขวางทางนั้นเราจะไม่กลายเป็นหมูในหลุมหรือ เราแค่อยู่ที่นั่นจนกว่าของจะหมดและในที่สุดตายจากความกระหายและความอดอยาก เมื่อเฟยกวยบินได้ยินสิ่งนี้เขาก็ตกอยู่ในความสิ้นหวังทันที และในขณะนั้นมีคนตะโกนว่า ให้ตายสิผู้คนจากวังว่านหลงเข้ามาแล้ว เฟยเสวี่ยปินฟื้นตัวได้เล็กน้อยกำลังจะเดินไปที่หน้าต่างด้วยการกลิ้งและคลาน โชคดีที่ภรรยาและแม่บ้านของเขาก้าวไปข้างหน้าและสนับสนุนเขา ในเวลานี้เฟยกวยบินที่ยืนขึ้นก็เห็นสถานการณ์นอกหน้าต่างเช่นกัน ชายวัยกลางคนในชุดเสื้อคลุมสีดำกับกลุ่มคนที่แต่งตัวแบบเดียวกับเขา ล้อมเขาอย่างดุดันจากทุกทิศทุกทาง อาคารวิลล่าหลังนี้มีพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดเป็นศูนย์กลางของตระกูลเฟทั้งหมดแวนโพจุนสามารถนำผู้คนมาที่นี่ได้ซึ่งพิสูจน์ว่าผู้คนภายนอกได้รับการปราบปรามโดยผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาแล้ว แม้ว่าผู้คุ้มกันของตระกูลเฟจะมาจากหน่วยรบพิเศษระดับแนวหน้า ต่อหน้าปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ พวกเขาก็ไม่ต่างจากเด็กอายุ3 ขวบมากนัก ดังนั้นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้เหล่านี้สามารถฆ่าผู้คุ้มกันเหล่านี้ทั้งหมดได้อย่างเงียบๆ เหตุผลที่เขาไม่แตะต้องเฟชานไห่โดยตรงนั้นเป็นความชอบส่วนตัวของเย่เชนทั้งหมด เมื่อเทียบกับการปล่อยให้แวนโพจุนปรากฏตัวโดยตรงข้างๆเฟชานไห่และสร้างความประหลาดใจให้กับเฟชานไห่เขาชอบรูปแบบการเล่นที่ผลักดันคู่ต่อสู้ให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังชานไห่โดยตรงกระบวนการสั้นและน่าเบื่อเกินไป หรือวิธีการทีละขั้นตอนนี้ละเอียดอ่อนกว่า ในเวลานี้บอดี้การ์ดในบ้านพักก็หวาดกลัวเกินกว่าจะรู้ว่าต้องทำอย่างไร แม้ว่าวันโพจุนและคนอื่นๆต่างก็ต้องเผชิญกับสนามยิงปืนแต่ในเวลานี้ยังไม่มีใครกล้าต่อสู้กับวังว่านหลงเพื่อตระกูลเฟย เหตุผลก็คือการโฆษณาชวนเชื่อจากวันโพจันในตอนนี้ เย่เฉินคาดเดามานานแล้วว่าเฟยซานไห่จะกระตุ้นให้ผู้คุ้มกันของเขาต่อต้านอย่างไม่เต็มใจด้วยการให้รางวัลแก่พวกเขา ดังนั้นเขาจึงอธิบายแวนโพจูนล่วงหน้าและเขาต้องกินยาที่แรงกับบอดี้การ์ดของตระกูลเฟ ในความเห็นของเขาผู้คุ้มกันทุกคนทำงานให้นายจ้างเพื่อหาเงิน และเงินที่พวกเขาหามาได้เพื่อความบันเทิงและความเก๋ไก๋ของตัวเองหรือเพื่อครอบครัวของพวกเขาที่จะมีอาหารและเสื้อผ้า หากพวกเขาใช้ชีวิตเพียงเพื่อขัดขวางพวกเขา พวกเขามักจะพยายามหาเงินบำนาญจำนวนมหาศาลให้กับครอบครัว ถ้าเป็นเช่นนั้นมันจะกระตุ้นจิตวิญญาณการต่อสู้ของพวกเขา แม้ว่าวอนลองเดียนจะมาที่นิวยอร์กในครั้งนี้แต่ทุกคนต่างก็เป็นปรมาจารย์ของปรมาจารย์แอลมันก็ง่ายอย่างแน่นอนสำหรับผู้คุ้มกันของครอบครัวที่จ่ายเงิน แต่เย่เชนยังคงหวังว่าเขาจะสามารถเอาชนะศัตรูได้โดยไม่ต้องต่อสู้ ดังนั้นเขาจึงขอให้แวนโพจุนนั่งเรียงกันโดยตรงเพื่อให้ผู้คุ้มกันเข้าใจว่าแม้ว่าพวกเขาจะเสียชีวิตเพื่อครอบครัวเฟในวันนี้พวกเขาก็ยังไม่สามารถแลกเปลี่ยนครอบครัวของพวกเขาสำหรับชีวิตที่ไร้กังวลไปตลอดชีวิต ในทางกลับกันมันจะนำไปสู่การเสียชีวิตของครอบครัวของเขาด้วย เป็นผลให้ผู้คุ้มกันสูญเสียความกล้าหาญที่จะต่อสู้จนตายโดยธรรมชาติ ยิ่งกว่านั้นอำนาจยับยั้งของวังว่านหลงนั้นดำเนินไปโดยธรรมชาติ นับประสาบอดี้การ์ดเหล่านี้แม้แต่ตระกูลเฟ่ก็ไม่เคยกล้าที่จะต่อต้านวังว่านหลง ดังนั้นผู้คุ้มกันในเวลานี้จึงละทิ้งแนวคิดเรื่องการต่อต้านไปแล้ว ในเวลานี้วันโพจุนค่อยๆเข้าใกล้โดยอยู่ห่างจากทางเข้าหลักของคฤหาสน์ตระกูลเฟยไม่ถึง50 เมตร เขาแหงนมองดูคฤหาสน์หลังใหญ่ที่โอ่อ่าตระการตาพร้อมรอยยิ้มเย็นๆที่มุมปากแล้วพูดเสียงดังว่า ผู้คุ้มกันที่มีปืนทุกคนฟังนะฉันจะให้เวลาคุณ1 นาทีที่ไม่ได้ออกมามอบตัวบอดี้การ์ดยิงสังหาร เมื่อพูดอย่างนั้นเขาก็มองดูนาฬิกาและพูดอย่างเย็นชาว่า เวลาเริ่มแล้ว เมื่อผู้คุ้มกันที่ไม่มีเจ้านายได้ยินเรื่องนี้มานาน พวกเขายกอาวุธด้วยมือทั้งสองแทบไม่ต้องคิด และวิ่งออกจากวิลล่าเพื่อมอบตัวต่อวังว่านหลง และผู้คุ้มกันบางคนที่มาถึงวอร์ดก็ออกจากวอร์ดอย่างรวดเร็วและลงไปข้างล่างเพื่อมอบตัวอย่างรวดเร็ว ท้ายที่สุดไม่มีใครอยากเป็นศัตรูของวังว่านหลง เมื่อตระกูลเฟยเห็นว่าบอดี้การ์ดทั้งหมดวิ่งหนี หัวใจของพวกเขาก็ยิ่งสิ้นหวังขึ้นไปอีก พวกเขาทั้งหมดมองไปที่เฟยซานไห่อย่างสิ้นหวังโดยหวังว่าเขาซึ่งเป็นผู้เฒ่าจะพลิกกระแสได้ แม้ว่าเฟยซานไห่จะตื่นตระหนกในเวลานี้ แต่เขาก็ยังเข้าใจในใจว่าในเมื่อวังว่านหลงกำลังคุกคาม เขาจะไม่สามารถหลบหนีได้แม้ว่าเขาจะต้องการ ดังนั้นเขาจึงสามารถแกล้งทำเป็นสงบและพูดว่า คุณทำไม่ได้ไม่ต้องตื่นตระหนกในสถานการณ์แบบนี้ตื่นตระหนกไปก็ไม่มีประโยชน์ เฟยกวยบินกล่าวด้วยใบหน้าเศร้า พ่อแวนโพจุนลงไปข้างล่างแล้วเราควรทำอย่างไร ทำไมเราไม่ขึ้นไปชั้นบนแล้วขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่ออพยพก่อน ถอนตัว เฟยซานไห่เลิกคิ้วและดุ ฉันเป็นหัวหน้าตระกูลเฟยคุณต้องการให้ฉันถอนตัวตอนนี้ที่ไหน ถ้าฉันถอนตัวไม่ได้หมายความว่าจะมอบตระกูลเฟยให้กับคุณปู่ของคุณ เฟยกวยบินโพล่งออกมา พ่อ ตอนนี้มันสำคัญที่จะมีชีวิตอยู่ ใบหน้าของเฟยซานไห่ซีดและเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรมาระยะหนึ่งแล้ว ในเวลานี้วันโพจุนพูดเสียงดังจากชั้นล่าง ใครคือตระกูลเฟยมาหาฉันที่ชั้นหนึ่งสิ หลังจากนั้นเขาเดินเข้าไปในวิลล่าของเฟ่และนั่งลงบนโซฟาในห้องโถงที่ชั้นหนึ่ง เฟยซานไห่ยังคงหมุนอยู่ในหัวของเขาและพูดว่า ถ้าวันโปจุนต้องการชีวิตของเราจริงๆ เราอาจถูกเขาฆ่าอย่างเงียบๆในช่วงที่ไฟฟ้าดับเนื่องจากตอนนี้เขาอยู่ชั้นบน ให้ฉันลงไปดูเขาว่าจะต้องคุยกับเราเรื่องเงื่อนไข เฟ่ซานไห่รู้ดีว่าเป็นพรมากกว่าภัยพิบัติ และไม่มีทางหลีกเลี่ยงในขณะนี้ไม่มีทางแก้ไขอื่นนอกจากต้องเผชิญหน้ากับวันโปจุนและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตอบสนองความต้องการของเขา เป็นผลให้เขาเสี่ยงชีวิตด้วยคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่และเขาจะใช้เงินเป็นจำนวนมากเพื่อซื้อสันติภาพ ตราบใดที่เขาสามารถจัดการกับแวนโพจุนได้เขาก็ยังคงเป็นหัวหน้าครอบครัวเฟ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็พูดกับลูกชายคนที่สองและคนที่สามที่อยู่ข้างๆเขาว่า คุณช่วยฉันลุกขึ้นเถอะฉันอยากลงไปดูวันโพจันทร์ ครอบครัวเฟยไม่มีทางเลือกอื่นในเวลานี้ และพวกเขาทำได้เพียงตามเฟยซานไห่เพื่อขึ้นลิฟต์ไปที่ล็อบบี้ชั้นหนึ่งเท่านั้น สำหรับปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ที่เหลืออยู่ไม่กี่คนในตระกูลเฟยพวกเขาสามารถติดตามพวกเขาได้อย่างเงียบๆไม่กล้าทำอย่างไม่ตั้งใจ พวกเขารู้ดีว่าหลังจากที่หยวนซิกออกไปแล้วจางฉวนผู้แข็งแกร่งที่สุดก็คุกเข่าอยู่ในร้านอาหารตลอดบ่ายโมง ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้พวกเขาจะเป็นฝ่ายตรงข้ามของวอนลองพาเลสได้อย่างไร แค่ว่าวันโพจันเพิ่งขอให้บอดี้การ์ดพร้อมปืนออกไปมอบตัว เขาไม่ได้บอกว่าปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้แบบพวกเขาจะออกไปด้วย ดังนั้นสิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้ตอนนี้คือแกล้งทำเป็นหลานชาย เมื่อตระกูลเฟยลงมาที่ชั้นล่างพวกเขาพบว่าในห้องโถงที่เหมือนพระราชวังนี้ มีเพียงวันโปจุนนั่งอยู่เพียงลำพัง เฟชานไห่ได้รับการสนับสนุนให้มาที่แวนโพจุนโค้งคำนับด้วยความเคารพและกล่าวอย่างประหม่าเล็กน้อย แวนพาเลสมาสเตอร์ เฟชานไห่ผู้เฒ่าของตระกูลเฟ ฉันไม่รู้ว่าครอบครัวเฟ่ของฉันโกรธและขุ่นเคืองเจ้าสำนักพระราชวังที่ไหน ทำให้เจ้าสำนักพระราชวังเป็นแรงบันดาลใจให้มาที่ประตูเพื่อถามถึงความผิด ว่านโปจุนเหลือบมองเขาแล้วเย้ยหยัน ดูเหมือนว่าคุณหัวหน้าครอบครัวเฟยไม่มีความรู้เกี่ยวกับตนเอง คุณไม่รู้หรือว่าครอบครัวเฟยทำอะไรเพื่อทำร้ายโลก เฟยซานไห่กล่าวด้วยความตื่นตระหนกวังอาจารย์วัน ฉันอยู่ที่นี่ ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่คุณหมายถึงจริงๆ แม้ว่าฉันเฟยซานไห่ไม่ใช่คนใจดีที่วางแผนต่อต้านโลก แต่ฉันก็ยังมีไม่เคยฉันไม่ได้ทำอะไรที่น่ารังเกียจ ขณะที่เขาพูดทันใดนั้นเขาก็จำบางสิ่งได้และอธิบายอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามท่านอาจารย์วัน ก่อนหน้านี้มีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับการสลับอำนาจในครอบครัวเฟยของเรา แต่โดยส่วนตัวแล้วฉันคิดว่านั่นเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเรา งานบ้านถึงแม้จะมีสิ่งไม่เหมาะสมอยู่บ้าง แต่ก็ห่างไกลจากการทำลายล้างโลกใช่ไหม ว่านโปจุนสูดหายใจอย่างเย็นชาและพูดว่า เฟยซานไห่ดูเหมือนว่าคุณจะไม่มีความรู้ในตัวเองเลย ก่อนที่ฉันจะมาเจ้านายของฉันบอกให้ฉันให้โอกาสคุณกลับใจ ถ้าบาปทั้งหมดชัดเจนเขาอีกสักครู่จะมาและเขาจะให้การผ่อนผันแก่คุณบ้าง แต่เนื่องจากคุณเพิกเฉยคุณทำได้เพียงรอให้เขาบอกคุณต่อหน้า เกิดอะไรขึ้นกับคุณ เฟยซานไห่ตกตะลึงทันทีเขาไม่ได้คาดหวังว่าวันโปจุนซึ่งเป็นเจ้าแห่งวังว่านหลงจะมีเจ้านายจริงหรือ ใครเป็นเจ้านายของวันโพจันทร์ ขณะที่เขากำลังคิดอยู่ทันใดนั้นเสียงคำรามของเฮลิคอปเตอร์ก็ดังมาจากข้างนอก เฮลิคอปเตอร์หนักลงจอดบนสนามหญ้าด้านนอกอย่างช้าๆ ประตูเปิดออกเย่เฉินกระโดดออกจากเครื่องบินเพียงลำพัง และเดินเข้าไปในล็อบบี้ที่ชั้นหนึ่ง ทันทีที่เขาเห็นเย่เฉินเฟยซานไห่รู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่า กลายเป็นว่า เป็นเขาเหรอ เฟยซานไห่ไม่เคยคิดฝันว่าเจ้านายของวันโพจุน เจ้านายของวังว่านหลงจะเป็นคนนี้ที่มีนามสกุลเย่ สมาชิกในครอบครัวเฟยคนอื่นๆ ก็ตกตะลึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเฟยกวยบินซึ่งขาของเขาอ่อนแอด้วยความตกใจ เขาอดไม่ได้ที่จะนึกถึงครั้งแรกที่เขาได้พบกับเย่เฉิน ในเวลานั้นเขาคิดว่าเย่เชนเป็นเพียงตัวตลกกระโดด แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเป็นผู้บงการเบื้องหลังทั้งหมดนี้ ว่านโปจุนเพิ่งลุกขึ้นจากโซฟาและพูดกับเย่เฉินอย่างเคารพว่า คุณเย่ เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยจากนั้นมองไปที่เฟยซานไห่ที่ตกใจและพูดอย่างเย็นชาว่า อะไรนะคุณแปลกใจที่เห็นฉันเหรอ เฟยซานไห่รีบพูดด้วยความเคารพ คุณเย่ ฉันเคยมีตาและหูกับชอวนจือและฉันได้ทำให้ขุ่นเคืองใจคุณหลายครั้ง โปรดให้โอกาสฉันในการเปลี่ยนแปลงเพื่อประโยชน์ของอายุขั้นสูงของฉัน หน้าที่เย่เฉินยิ้มและพูดว่า โอ้ถ้าคุณต้องการที่จะปฏิรูปคุณรู้ไหมว่าคุณผิดตรงไหน นี่ เฟยซานไห่ป้องมือแล้วพูดว่า เป็นความผิดของฉันเองที่ฉันไม่บังตาและเห็นภูเขาไท่ และฉันก็ละเลยคุณคุณเย่ ได้โปรดอย่าจำคนร้าย เย่เฉินกล่าวอย่างเย็นชา เฟยซานไห่เจ้ามีบาปร้ายแรงอย่างน้อย5ประการ ความเย่อหยิ่งเป็นเพียงหนึ่งในนั้น และอีก4ประการที่เหลือรู้หรือไม่ เฟยซานไห่พูดด้วยความตื่นตระหนก คุณเย่ ฉันอยู่ที่นี่ ฉันทำหน้าที่ของฉันแบบติดดินเพราะฉันอยู่ในตำแหน่งที่สูงฉันหยิ่งจริงๆแต่บาปมหันต์7ประการอยู่ที่ไหน พูดถึง มาเว่นเย่กล่าวอย่างเย็นชา คุณคิดว่าตัวเองสูงมากและไม่มีใครในสายตาของคุณนี่คือความเย่อหยิ่ง เฟยซานไห่พยักหน้าอย่างเร่งรีบและกล่าวว่า ใช่แล้ว คุณเย่คุณพูดถูก เย่เฉินเร่งเสียงขึ้นเล็กน้อยและกล่าวอย่างเฉียบขาดว่า เจ้าแสวงหาอำนาจและได้กำไรอย่างไร้ยางอายนี่คือความโลภ ทันทีที่คำพูดของเย่เฉินออกมาเฟยซานไห่ก็แข็งค้างอยู่ในใจเขาไม่ได้คาดหวังว่าเย่เฉินจะพูดถึงการแสวงหาอำนาจและผลกำไรของเขา และเขาก็คิดไม่ได้ว่านี่เย่เฉินจะ เพราะผมมาที่นี่หลังจากที่ผมรับตำแหน่งพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว เมื่อเขารู้สึกปั่นป่วนในใจเย่เฉินกล่าวต่อ ในฐานะรัฐมนตรีถ้าเจ้าก่ออาชญากรรมต่อไปนี้ถือเป็นการไม่จงรักภักดี ในฐานะที่เป็นลูกมนุษย์การบังคับบิดาผู้ให้กำเนิดของเจ้าไปถือเป็นการไม่กตัญญู เมื่อเย่เฉินกล่าวเช่นนั้นเฟยซานไห่ก็หน้าซีดแล้ว ในตอนนี้เขามั่นใจในใจว่าเย่เฉินต้องมาหาพ่อของเขา และนี่คือการชำระบัญชีกับตัวเขาเองหลังจากฤดูใบไม้ร่วง แต่ในเวลานี้เย่เฉินมองมาที่เขาและถามอย่างเย็นชาว่า เฟยซานไห่ให้ฉันบอกความจริงกับคุณเถอะฉันมาที่สหรัฐอเมริกาครั้งนี้ไม่ใช่เพราะบาปทั้งสี่ของคุณ แต่สำหรับบาปที่ห้าของคุณบาปมา ฉันจะให้โอกาสคุณครั้งสุดท้ายคุณรู้หรือไม่ว่าบาปที่ห้าของคุณคืออะไร เฟยซานไห่ตื่นตระหนกในหัวใจส่ายหัวโดยไม่รู้ตัวและกล่าวว่า เจ้า คุณเย่ บาปสามอย่างที่คุณเพิ่งพูดถึงล้วนได้รับการยอมรับด้านล่าง ฉันไม่ได้ซ่อนมันจากคุณเหตุการณ์นี้คือก้อนในใจฉันจริงๆ และฉันไม่กล้าปฏิเสธแต่นอกจากเหตุการณ์นี้ฉันไม่เคยทำอะไรให้โลกเสียหาย เย่เฉินดุอย่างรุนแรง หลานชายของคุณเฟยห้าวหยางได้ก่ออาชญากรรมร้ายแรงซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณปู่ไม่ได้สังเกตหรือหยุดเขาเลย นี่คือสิ่งที่คนโบราณพูดถึงเรื่องการไร้การศึกษา ห่าวหยาง เฟยซานไห่คร่ำครวญในใจไม่เคยนึกฝันว่าไฮไลท์ที่แท้จริงจะเกี่ยวข้องกับหลานชายของเขาจริงๆ ในเวลานี้สมองของเขาอดไม่ได้ที่จะวิ่งอย่างรวดเร็ว และเขาคิดกับตัวเองว่า เที่ยงวันของเย่ยอมรับการลักพาตัวเฮาหยางด้วยวิธีนี้เฮาหยางคงจะโกรธเขาเพราะบางสิ่งบางอย่าง ดังนั้นเขาจึงนำมาให้ฉันด้วยหายนะเช่นนี้ อาจเป็นเพราะว่าห่าวหยางกำลังสมคบคิดกับกู่ชิวยี่นั่นหรือ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เฟยซานไห่ก็รีบพูดว่า คุณเย่ หลานชายคนนั้น ซุกซนจริงๆตั้งแต่ยังเป็นเด็กและเขาอาจทำเรื่องเลวร้ายในบางครั้ง เมื่อกล่าวเช่นนี้เฟยซานไห่ก็ถอนหายใจและพูดต่อ หลังจากที่เขาถูกลักพาตัวเราก็วิเคราะห์สาเหตุของการลักพาตัวเขาด้วย และเดาว่าอาจเป็นเพราะเขาคิดร้ายกับคุณกู่ ซึ่งทำให้เขาโกรธคุณเย่คุณ อย่างไรก็ตามคุณตัดหูเขาอย่างไร้ความปราณีฉันเชื่อว่าเขาได้จ่ายราคาสำหรับความคิดโง่ๆของเขาและฉันก็เชื่อว่าเขาต้องทนทุกข์ทรมานภายใต้มือคุณมากใน2 วันนี้ จุดจุดอัญประกาศคู่ แล้วทำไมคุณถึงจับเขาไว้เพราะไม่ประสบความสำเร็จหมื่นล้านเหรียญเพื่อเป็นค่าชดเชยทางจิตวิญญาณสำหรับคุณกู่ เมื่อเย่เฉินได้ยินเรื่องนี้เขาเยาะเย้ยและกล่าวว่า ฉันเข้าใจสิ่งที่คุณหมายถึงคือเขาไม่ได้ทำอันตรายใดๆกับนางสาวกู่คุณไม่คิดว่าเขามีความผิดพอที่จะตายใช่ไหม เฟยซานไห่พยักหน้าอีกครั้งและอีกครั้ง ฉันอยู่ที่นี่ ฉันคิดอย่างนั้นจริงๆ แม้ว่าคุณจะโกรธอีกครั้งคุณควรให้โอกาสคนหนุ่มสาวในการปฏิรูป การแสดงออกของเย่เฉินค่อยๆเย็นลงและเขาถามอย่างเฉียบขาดว่า ฉันถามคุณว่าถ้าฉันให้โอกาสเขาจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กสาวไร้เดียงสาที่ถูกหลานชายของคุณฆ่า